เกือบหนึ่งปีมาแล้วที่เราได้ยินเรื่องโรคฝีดาษลิง หรือโรคติดเชื้อไวรัสจากสัตว์สู่คนสายพันธุ์ใหม่ ปัจจุบันสถานการณ์โรคฝีดาษวานรทั่วโลกนั้นเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ จากรายงานพบผู้ป่วยล่าสุดมากกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ราย ในปี สองพันยี่สิบสาม มีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ราย จาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศ และในประเทศไทยพบผู้ป่วยยืนยันมากถึง หกสิบ ราย แต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตครับโดยสาเหตุของการติดต่อโรคฝีดาษลิงที่พบมากที่สุด คือติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ไวรัสฝีดาษลิงมีความสามารถในการแพร่กระจายน้อย เป็นการเดินทางแพร่ระบาดอย่างช้าๆ แต่องค์การอนามัยโลกยังให้โรคฝีดาษลิงเป็นโรคที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับ ฝีดาษลิงเป็นโรคติดเชื้อไวรัส เรียกสั้นๆว่าไวรัส เอ็ม พี เอ็กซ์ วี ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อในสัตว์มาก่อนจากนั้นจึงพัฒนามาเป็นโรคติดเชื้อจากสัตว์สู่คน และกลายพันธุ์มาเป็นโรคติดต่อจากคนสู่คนในที่สุด โรคฝีดาษลิงมีทั้งสิ้นสองสายพันธุ์ คือสายพันธุ์แอฟริกากลาง และสายพันธุ์แอฟริกาตะวันตก โดยสายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ทั่วโลกตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน คือสายพันธุ์แอฟริกาตะวันตก ซึ่งมีความรุนแรงน้อยกว่า แต่สายพันธุ์แอฟริกากลางจะมีการติดเชื้อที่รุนแรงกว่าฝีดาษลิงติดต่อได้โดยตรงจากการสัมผัสทั้งจากสัตว์สู่คนและจากคนสู่คน การติดต่อจากสัตว์สู่คนมักเกิดจากการถูกกัดหรือข่วนจากสัตว์จำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสัตว์ฟันแทะ เช่น หนู กระรอก และลิงครับ รวมไปถึงการรับเชื้อจากกระบวนการเตรียมเนื้อสัตว์เพื่อทำอาหาร หรือการรับประทานเนื้อสัตว์ที่ป่วยติดเชื้อด้วย ส่วนการติดต่อจากคนสู่คนได้แก่การสัมผัสกับผู้ใกล้ชิดที่ติดเชื้อ การสัมผัสกับละอองฝอย หรือสารคัดหลั่งจากผู้ติดเชื้อโดยตรง อาการของฝีดาษลิงพบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ยังมีอาการไม่แตกต่างไปจากเดิม คือมีอาการเป็นไข้หรือผื่นตุ่มน้ำหรือผื่นตุ่มหนอง สามารถทำการตรวจยืนยันโรคได้โดยใช้สารคัดหลั่งบริเวณผื่นผิวหนังของผู้ป่วยนำมาตรวจวิธี พี ซี อาร์ การรักษาจะเป็นการรักษาแบบประคับประคองตามอาการ เช่น การลดไข้ และการป้องกันการติดเชื้อบริเวณผื่นผิวหนัง แต่หากมีอาการรุนแรงมักเกิดจากการติดเชื้อซ้ำซ้อนที่ปอด เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด สมองอักเสบ ติดเชื้อที่กระจกตา แพทย์อาจพิจารณาให้ยาต้านไวรัส ทีโควิริแมต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา วิธีที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ผู้ที่มีความเสี่ยง หรือพฤติกรรมที่มีความเสี่ยง เช่นการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน ไม่จำกัดว่าเป็นเพศชาย หญิง หรือ แอล จี บี ที คิว ครับ และในปัจจุบันเรายังไม่มีวัคซีนสำหรับป้องกันโรคฝีดาษลิงโดยเฉพาะ ดังนั้นควรทำการป้องกันก่อนการเกิดโรค และปรึกษาแพทย์ทุกครั้งก่อนฉีดวัคซีน จะเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดครับ